ฮัลโหล
ว่าไงจ๊ะที่รัก ได้รับจดหมายแล้วเหรอ
แกจะบ้าเหรอ แกคิดจะแบล็กเมลฉันหรือไง
หนูจ๊ะ มีของเก่าขายไหมจ๊ะ
มีสิ มีพวกกล่องกระดาษกับเอกสารเก่าๆอ่ะ ป้ามาเอาไปขายทีสิ
ได้จ้ะ
คุณเห็นเอกสารสีน้ำตาลซองสีน้ำตาลป่ะผมวางอยู่แถวเนี้ยคุณเห็นป่ะ
ไม่เห็นนะคะ
คือในนั้นมันมีบัตร ATM แล้วก็เงินอีก200,000นะดิ
เท่าไหร่นะคะ ใครมา ก็ไม่เห็นมีใครเลย เอกสารอะไรอะ ของใครวะ
ที่รัก ตอนนี้ผมต้องการใช้เงิน คุณต้องเอาเงินมาให้ผม20,000ผมจะรออยู่ที่ร้านคาเฟ่ที่เราไปกันประจำ ถ้าเกิดคุณไม่เอามาให้ผม ผมจะแฉให้หมดว่าผมเป็นใคร และเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของผัวคุณ คิดถึงนะจ๊ะ
ฮัลโหล
ว่าไงจ๊ะที่รัก ได้รับจดหมายแล้วเหรอ
แกจะบ้าเหรอ แกคิดจะแบล็กเมลฉันหรือไง
ผมจะไปทำอย่างนั้นทำไม ผมแค่บอกว่าช่วงนี้ผมเดือดร้อน ก็เลยอยากให้คุณช่วยหน่อย
แก
รีบทำตามที่ผมบอก พรุ่งนี้เอาเงินมาให้ผมที่ร้านคาเฟ่ เพราะถ้าคุณไม่มา ผัวของคุณจะได้รู้เรื่องทั้งหมดแน่
ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวสิ
ไหนวะ
เอ้า ทำไมกลับมาไวจังอะคะ
ผมลืมเอกสารนะดิคุณเห็นไหมเป็นซองสีน้ำตาลใหญ่ๆอ่ะ
ไม่เห็นนะคะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยหรือว่า อยู่ในห้องทำงานผม เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ
รับซื้อของเเก่าค่ะ ใครมีของเก่ากระดาษเก่ามาขายได้นะคะ รับซื้อของเก่าค่ะ มีของเก่ามาขายไหมจ๊ะ รับซื้อของเก่าจ้า
ป้า
หนูจ๊ะ มีของเก่าขายไหมจ๊ะ
มีสิ มีพวกกล่องกระดาษกับเอกสารเก่าๆอ่ะ ป้ามาเอาไปขายทีสิ
อ๋อ ได้จ้ะ
ตามมา เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เออ
อ่ะ เอาไปให้หมดเนี่ยแหละ
งั้นเดี๋ยวป้ามานะ
จะเดี๋ยวทำไมล่ะก็เอาไปเลยสิ
คือป้าลืมเอาตาชั่งมานะจ้า
โอ้ยไม่ต้องชงไม่ต้องชั่งมาแล้วก็เอาไปเลย
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
ใช่ทั้งหมดเนี่ยแหละ
งั้นป้าขอดูข้างในหน่อยนะ
ไม่ต้องดูหรอกมันก็มีแต่เอกสารทั้งนั้นน่ะก็รีบๆเอาไปได้แล้วมันเกะกะบ้าน
เอองั้นป้าให้5 บาทแล้วกันนะ
5 บาท โอ้ยน้อยไปไหมอ่ะ
ก็กระดาษมันมีแค่นี้เองอะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าป้าไปขายอะมันก็ได้ไม่ถึง5 บาท ถือว่าช่วยป้าแล้วกันนะ ป้าต้องเอาเงินอะไปรักษาหลาน
ไม่เอาหรอก ฉันจะเอา20
20เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ รีบๆจ่ายมาแล้วก็ออกไปได้แล้ว ก็แค่เนี้ย รีบๆขนออกไปได้แล้ว ก็แค่เนี้ย คิดว่าจะแบล็กเมลฉันได้เหรอ ฝันไปเถอะ
อ้าวตื่นแล้วเหรอเป่าอี้
เพิ่งกลับมาเหรอครับยาย
โอ้ เอ้ยเอ้ยใช่จ้ะ อ่ะเอาหิวไหมล่ะเนี่ย
ไม่หรอกครับ ยายครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ต้องทำให้ยายลำบากมาดูแลผม
ไม่เป็นไรหรอกลูกนะยังไงเป่าอี้ก็เป็นหลานยาย ยายก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวยายไปหาข้าวหายาให้หนูกินนะลูกนะ
ครับ
จ้ะ โอ้ โอ้ย เป่าอี้ เป่าอี้ เป่าอี้ลูก
ครับครับ
นี่โอ้ยนี่ เมื่อกี้นะยายจะเอาของเก่าไปขายนี่ ยายเจอซองเอกสารที่ยายไปเอามาเมื่อวานน่ะมีเงินเยอะแยะเลยลูกเห็นไหม
จริงด้วย มีบัตร ATM ด้วยเหรอครับ
โอ้นั่นน่ะสิถ้างั้นเป่าอี้อยู่นี่นะเดี๋ยวยายเอาไปคืนเจ้าของเขาก่อนนะ
โอ้ครับผมครับผม
อ่ะอยู่นี่ดีๆนะเดี๋ยวยายมา
ครับครับครับ
จ้ะ โอ้ย
หาอะไรอยู่เหรอคะ
หาเอกสารนะดินี่ปิ๊นคุณเห็นเอกสารสีน้ำตาลซองสีน้ำตาลป่ะผมวางอยู่แถวเนี้ยคุณเห็นป่ะ
ไม่เห็นนะคะ ทำไมเหรอ
คือในนั้นนะมันมีบัตร ATM แล้วก็เงินอีก200,000นะดิ
เท่าไหร่นะคะ
200,000 บาท
200,000แล้วคุณเอาไปเก็บไว้ทำไมในนั้นน่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งบ่นได้ไหมช่วยผมหาก่อนเห็นปะเนี่ย
ไม่เห็นค่ะ
หายไปไหนวะ
คุณลองไปดูในห้องนอนหรือยัง
เออห้องนอนเดี๋ยวผมมานะ
หรือว่ามันจะปนเป็นเอกสารพวกนั้นวะ
<laughs>
ป้าเมื่อวานที่ฉันเอาของมาขายป้ามีเอกสารติดไปไหม
มีจ้ะมีจ้ะนี่ นี่จ้ะในนี้มีเงินอยู่แล้วก็มีบัตร ATM ด้วยนะป้าก็เลยเอามาคืนนะจ้ะ
มีครบเลย โอเคงั้นเดี๋ยวป้าเอานี้ไปนะ
ได้จ้ะ ป้าไปแล้วนะ
มิ้นทำไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่าปิ้นมาหาเงินให้คุณนะคะ
อ๋อเหรอ
เมื่อวานปิ้นเอาของมาขายแล้วพอดีป้าเขาเอามาคืนดูสิยังไงยังอยู่ครบเลย
เฮ้ย จริงด้วย ขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับป้า
งั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเถอะค่ะ
ป้าครับ อันนั้นกล่องอะไรครับ
โอ้ไม่มีอะไรหรอกค่ะดีมอันนี้ก็เป็นพวกเอกสารเก่าๆปิ้นคัดมาแล้วเราเข้าบ้านกันเถอะนะคะ
เป็นผมขอโทษนะแต่ป้าครับผมขอดู ในนี้หน่อยได้ไหมครับเพราะว่าอาจจะมีเอกสารผมอยู่ในนั้นนะครับ
ได้จ้ะ
อืม อืมไม่มีโอเคเคลียร์ปิดเงินโอเคอันนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
จ้า จ้าจ้าจ้าเออ
ไปเรารีบไปกันเถอะค่ะ
แป๊บนึงครับ อันนั้นกล่องอะไรครับ
อ๋อก็กล่องที่น้อง
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะดีมอันนี้ก็เป็นพวกเอกสารเก่าๆอ่ะดีมคัดมาแล้วหรอกเข้าบ้านกันเถอะนะคะ
เป็นผมขอโทษนะแต่ป้าครับผมขอดู ในนี้หน่อยได้ไหมครับเพราะว่าอาจจะมีเอกสารผมอยู่ในนั้นนะครับ
จ้าจ้า
เอ๊ะ นี่ไงนี่อะไรอ่ะ โทษครับ
ดีมคะ
ฮะ
ดีมว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะเรารีบเข้าบ้านกันเถอะนะดีมไม่ต้องไปดูหรอก
เป็น ขอดูหน่อยแป๊บเดียวผมอยากรู้ไงว่า มันจะมีอะไรสำคัญหรือเปล่า ปิ้น นี่มันอะไรอ่ะปิ้น นี่รูปใครอ่ะ
เออ เออคือ
มันหมายความว่าไงปิ้น มันหมายความว่ายังไงปิ้น
ดีมดีมปิ๊นขอโทษ
นี่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา นี่คุณหลอกผมเหรอ คุณทำแบบนี้ได้ไงวะ
ดีม ดีมฟังปิ๊นก่อน
นี่ผมไม่ฟัง ผมทำเพื่อคุณทุกอย่าง ผมหาเงินมาให้คุณทุกอย่าง ผมเลี้ยงดูคุณดีทุกอย่าง แล้วนี่คุณตอบแทนผมแบบนี้เหรอ นี่ไปเลยนะ ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ออกไป
ดีมอย่าไล่ปิ๊นเลยนะ ปิ๊นไม่มีที่ไปแล้วจริงๆอะดีม
ปล่อย นั่นมันก็เรื่องของคุณ คุณออกไปนี้เลยออกไปดิ
เป็นไรไหมพ่อหนุ่ม
ผม โทษนะครับป้า ที่ ป้าต้องเห็นอะไรแบบนี้ครับ พอดี
เออ
ผมห้ามอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ครับ
เออ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ป้างั้นป้าขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวครับป้า ขอบคุณมากนะครับที่ เก็บเงินไว้ให้ผมอะ ถ้าเป็นคนอื่น ผมคงไม่ได้เงินคืนแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ป้าก็คิดว่ามันเป็นเงินของป้าเองอะถ้าเกิดป้าทำหายไปป้าก็ต้องเดือดร้อน ป้าก็เลยเอาเงินมาคืนนะจ๊ะ อ่ะงั้นป้าไปก่อนนะไม่อยากให้หลานอยู่ที่บ้านนานน่ะเขาป่วยไม่สบาย
เหรอครับแล้ว พาไปหาหมอหรือยังครับ
ป้าไม่มีตังค์พาไปหาหมอหรอกแค่กินยารักษาตามอาการเท่านั้นแหละ
ครับเอางี้ไหมครับคุณป้า วันเนี้ย ป้าช่วยผมไว้ ผมขอตอบแทนคุณป้าบ้างได้ไหมครับ นี่นะครับ ป้าเก็บเงินนี้ไว้นะครับเอาไปรักษาหลาน แล้วก็ อันนี้เป็น นามบัตรของผมนะครับ ถ้าป้าพร้อมทำงานเมื่อไหร่เนี่ย ป้ามาสมัครที่บริษัทผม แล้วป้ามาทำงานนะครับ
เออแต่ว่า
รับไปเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคุณ
เก็บไว้นะครับ ผมชื่อดีมครับ
คุณมากเลยคุณดีม
ครับ
ป้าจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมช่วยนะครับ
จ้ะจ้ะ อ่านั้นทิ้งเลยไหมล่ะ
เอาไว้ทิ้งเลยครับป้า
ขอบใจนะ